โดนจนได้เอาจนได้พี่น้องล่าสุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่หน่อยพ่อเอก เจอคอมเมนต์แบบนี้อีกแล้วพี่น้องก็นั้นนี่ตามทีหลายๆคนได้พากันติดตาม ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากกะสิพ้อคอมเมนต์ลักษณะแบบนี้บ่อยซะเหลือเกินช่วงช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงที่บอสโจยมนินทร์เพิ่นสิจัดงานนั่นเฮ็ดงานนี้ขึ้นมาอย่างก่อนหน้านี้ที่ว่าได้มีการจัดงานเรียนรู้โซเชียลไปกับบอสโจนะคะ ทาง เอฟ ซี แฟนคลับ เพิ่นก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ว่าให้ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะว่า ขอเลิกติดตามช่องนี้ เพราะไม่เข้าร่วมกิจกรรมกับบอสโจเลยนะคะ ซึ่งกะมีคอมเมนต์อีกพี่น้องก่อนหน้านี้อีกนะคะว่าอ่าก่อนหน้านี้ที่ทางด้านบอสโจนะคะเพิ่นได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะบ่ไปกับบอสโจบ่ขึ้นเครื่องบินไปกับบอสโจ เลือกที่จะไปเที่ยวส่วนตัวพะนะพี่น้องกะมีคอมเมนต์คอมเมนต์นี้เข้ามาอีกนะคะ คือว่าไม่ว่าบอสโจจะจัดกิจกรรมอันไหนอันไหน หลายๆคนกะพากันว่าบ่เห็นครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมเลยพะนะพี่น้องที่บัตรงานเจ้าของเป็นหยังคือพากันม่วนคักแท้ โดยเฉพาะแม่หน่อย พากันไปว่าให้แม่หน่อย พากันไปว่าให้พ่อเอกนะคะ แล้วก็พากันไปว่าอีกเด้ค่ะว่า เพราะแม่หน่อย อุ๋งอิ๋งจึงไม่ได้ไปต่างประเทศกับบอสโจ ว่าให้คักๆแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อยากบอกอยู่นะคะว่าสำหรับแม่หน่อย ไม่เคยบังคับให้อุ๋งอิ๋งอยู่ด้วย ไม่เคยบังคับว่าอุ๋งอิ๋งห้ามไปงานนั้นนะ ห้ามไปต่างประเทศกับบอสโจนะ แม่หน่อยไม่เคยเอ่ยปากคำนี้ออกมา แล้วแต่น้องพี่น้อง แล้วแต่น้องอุ๋งอิ๋งว่าน้องอยากไปบ่คันน้องอยากไปกะบ่ห้าม แต่อุ๋งอิ๋งน้องเลือกเองว่าจะไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ น้องเลือกเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแม่หน่อย แล้วแม่หน่อยก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้อุ๋งอิ๋งไม่ไปต่างประเทศนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องกะมีคอมเมนต์มาเรื่อยๆบ่ว่าบอสโจสิจัดงานอิหยังก็ตาม ล่าสุดพี่น้องในมื้อนี้ทางด้านบอสโจเพิ่นได้มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีขึ้น สร้างความสัมพันธ์พี่น้อง เอิ้นว่าเป็นการละลายพฤติกรรมนะคะ ระหว่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้จัดกิจกรรมกีฬาสีขึ้น ภายในโดมนี่นะคะพี่น้องก็ได้มีการอ่า แต่งโตนะคะเฮ็ดทรงผมคือว่าจัดหนักจัดเต็ม เดินขบวนผุนเด้พี่น้อง มีหอดขบวนแล้วก็นี่ละได้มาแข่งกีฬานะคะกะ บรรยากาศถือว่าม่วนแฮงพี่น้องคลึกครื้นนะคะคลึกครื้น สุดๆล่ะค่ะ ทางด้านพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเพิ่นกะได้มาเว้าถึงเรื่องเรื่องนี้นะคะว่าเป็นการละลายพฤติกรรมนะคะว่านี่ล่ะสิได้สร้างความสัมพันธ์กันกระชับมิตรวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าบอสโจนี่ เฮ็ดคักอีหลีนะคะสมแล้วล่ะที่เป็นผู้บริหารสมองเพชรเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็บ่เคยเห็นล่ะค่ะว่าสิมีหมอลำนะคะมาจัดงานแบบนี้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะกะสำหรับบอสโจยมนินทร์หลายๆคนกะพากันคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันพี่น้องว่า เลือกไม่ผิดจริงๆที่ ตัดสินใจมาติดตามองค์กรองค์กรนี้แล้วก็สิติดตามองค์กรนี้แบบนี้ตลอดไปบอสโจผู้บริหารสมองเพชรพนะพี่น้อง หลังจากที่นะคะได้มี งานงานนี้ขึ้นงานกีฬาสีหลายๆคนกะพากันคอมเมนต์อีกเด้อค่ะพี่น้องว่า เป็นหยังคือบ่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหยังคือบ่เห็นพ่อเอกแม่หน่อยมาร่วมในงานงานนี้หรือครอบครัวอุ๋งอิ๋งไม่มาร่วมงานที่บอสโจจัดขึ้นอีกแล้วหรอหลายคนเขามาคอมเมนต์พี่น้องนะคะบอกเลยว่า ก็น่าสิเป็น คนเขามาคอมเมนต์ป่วนล่ะค่ะพี่น้องเป็นลักษณะคอมเมนต์ปั่นป่วน ตามที่แอดมินได้สังเกตมาเด้อค่ะพี่น้อง กะตามที่ได้เบิ่งในงานก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าไม่มีอุ๋งอิ๋งเป็นหยังคือต้องเขามาคอมเมนต์คือจังแบบพยายามสิว่าใส่พี่น้องนะคะว่า อุ๋งอิ๋งกับครอบครัวไม่มาร่วมกีฬาสีอีกแล้วหรอนะคะ คันห้าคนทีเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีหลีพี่น้องจะรู้ว่ามืออื่นนี้น้องต้องออกเดินทางนะคะแล้วออกเดินทางสามมือติดพี่น้องมือนี้น้องก็เลยต้องพักผ่อนร่างกายของน้องคันสมมติว่ามือนี้อุ๋งอิ๋งมาร่วมในงานงานนี้มาร่วมในกีฬาสีนี้นะคะน้องสิเอาเวลาใดไปพักผ่อนมื้ออื่นก็ต้องออกเดินทางแล้วนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าอุ๋งอิ๋งจะไม่ได้มาร่วมในงานงานนี้นะคะน้องก็ได้มีการร่วมสนับสนุนสมทบทุนให้กับงานกีฬาสีนี้อยู่จำนวน สามพัน บาทร่วมกับครอบครัวพี่น้องถึงแม้ว่าอุ๋งอิ๋งสิบ่ได้เดินทางมาแต่น้องก็คือคนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะในงานดีๆแบบนี้นี่อุ๋งอิ๋งกับครอบครัวจะไม่มาร่วมสนับสนุนได้ยังไงนะคะกะ เป็นจำนวน สามพัน บาทพี่น้องนะคะกะถือว่าบ่ธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง สามพัน บาทนี่เฮ็ดหยังได้หลายอย่างพุ่นเด้นะคะ นั่นล่ะพี่น้องถึงแม้ว่าน้องกับครอบครัวสิบ่ได้มาร่วมในงานงานนี้นะคะกะคันหาคนที่ได้ติดตามอุ๋งอิ๋งอีหลีหรือว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งจริงๆนะคะกะสิเข้าใจนะคะกะสิเข้าใจเหตุผลของน้องนะคะเข้าใจเหตุผลของน้องว่าทำไมงานนี้น้องถึงไม่ได้มาร่วมในงานนะคะแล้วก็รวมถึงงานอื่นๆด้วยน้องก็มีเหตุผลของน้องนะคะไม่ใช่ว่าบอสโจจัดกิจกรรมอะไรครอบครัวกับอุ๋งอิ๋งจะไม่มาร่วมงานอะไรเลยนะคะตามที่แอดมินได้อ่านนะคะได้อ่านคอมเมนต์ในช่องของพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำพี่น้องกะมีคนเขาไปคอมเมนต์ว่าให้อุ๋งอิ๋งนะคะว่าเอ่อคนดังเขาไม่มาร่วมหรอกนะคะเอาเงินมาให้อย่างเดียวพะนะพี่น้องคอมเมนต์แบบนี้นี่ เอฟ ซี แฟนคลับคิดว่าจังใดพี่น้องเพิ่นหมายความว่าจังใดนะคะคันห้าให้แปลความหมายของคอมเมนต์คอมเมนต์นี้กะสิคอมเมนต์ประมาณว่าคนดังทำอะไรก็ได้คนดังเฮ็ดอีหยังก็ได้ประมาณนี้บ่พี่น้องคันให้ตามที่แอดมินได้อ่านแล้วก็แปลความหมายของคอมเมนต์คอมเมนต์นี้เด้นะคะก็คิดว่าน่าสิหมายความว่าอ่าแบบนี้ล่ะพี่น้องคนดังเฮ็ดอีหยังก็ได้คนดังอยากเฮ็ดหยังก็ได้ประมาณนี้บ่ค่ะก็คิดว่าก็น่าสิเป็นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะกะเจอเต็มๆเลยวันเถาะนะคะหลังจากอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวไม่มาร่วมบ่ว่าสิเป็นงานใดงานใดก็ตามพี่น้องต้องมีคอมเมนต์ลักษณะแบบนี้ตลอดแล้วก็ต้องมารอเบิ่งอีกนะคะว่าถ้าอ่าบอสโจจัดกิจกรรมอันไหนขึ้นอีกนะคะแล้วคันครอบครัวอุ๋งอิ๋งบ่ไปร่วมกะสิหาว่าครอบครัวอุ๋งอิ๋งจังสันจังสี่อีกเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องนะคะเชื่อว่าสิมีคนลักษณะแบบนี้อีกอยู่นะคะคันห้าเฮามองลึกๆเฮาก็สิเห็นเหตุผลนะคะว่าทำไมครอบครัวอุ๋งอิ๋งทำไมอุ๋งอิ๋งถึงไม่ได้มาร่วมนะคะคันห้าอ่าครอบครัวอุ๋งอิ๋งว่างกะมาร่วมทุกงานนั่นแหละค่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงดอกนะคะคันคนที่ติดตามอุ๋งอิ๋งอีหลีแล้วจะรู้ว่าอุ๋งอิ๋งน้องนี่แบบเป็นคนที่แบบว่ามักร่วมงานนั้นชอบร่วมงานนี้อยู่บ่อยๆนะคะคันน้องบ่ได้มาร่วมในงานงานใดก็แสดงว่าน้องติดธุระหรือน้องมีงานนะคะก็ต้องเข้าใจเหตุผลของน้องนำนะคะนั่นล่ะพี่น้องกะอ่าสำหรับนะคะคนที่เขามาคอมเมนต์ว่าให้ครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อยากให้มองลึกๆพี่น้องนะคะว่าเหตุผลของครอบครัวอุ๋งอิ๋งคืออะไรยังไงก่อนสิคอมเมนต์ว่าให้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้สก่อนเนาะค่ะว่าค่ะว่าสวัสดีค่ะ